ลุงพล-ป้าแต๋นขึ้นศาลอีกรอบเผชิญหน้าแม่น้องชมพู่สู้คดีข้อหาหนักเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนายชัยพลวิภาหรือลุงพลนางสมพรหลับโพหรือป้าแตนเดินทางมาที่ศาลจังหวัดมุกดาหารตามที่ศาลมีคำสั่งนัดพร้อมเพื่อสอบคำให้การจำเลยตรวจสอบพยานหลักฐานและนัดสืบพยานในคดีที่พนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทยื่นฟ้องลุงพลเป็นจำเลยที่หนึ่งและป้าแตนเป็นจำเลยที่สองโดยลุงพลจำเลยที่หนึ่งถูกฟ้องในฐานความผิดรวมสามข้อหาคือ หนึ่ง พรากผู้เยาว์ สอง ทำให้คนตายโดยเจตนาปล่อยปละละเลยให้เด็กจนถึงแก่ความตาย สาม ดัดแปลงสภาพศพขณะที่ป้าแตนจำเลยที่สองถูกฟ้องในฐานความผิดหนึ่งข้อหาคือร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปโดยมีนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มและทนายรัชพลศิริสาครทนายความจำเลยเข้าร่วมด้วยขณะเดียวกันนางสาวิตรีวงศรีชาแม่ของน้องชมพู่และทีมทนายโจทก์เดินทางมาศาลด้วยเช่นกันโดยมีกลุ่มยูทูบเบอร์เดินทางมาไลฟ์สดและถ่ายคลิปพร้อมให้กำลังใจลุงพล-ป้าแต๋นบริเวณหน้าศาลโดยในคดีนี้ฝ่ายโจทก์เตรียมพยานในคดีนี้ไว้หกสิบสามปากส่วนพยานฝ่ายลุงพลและป้าแตนมีเพียงสามสิบสองปากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ